สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิยอหกห้านะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ งวดวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานะครับผมเข้าไปหนึ่งนอยนะครับ เก้าเก้านะครับเข้าล่างตรงๆเลยนะครับ เก้าเก้าเข้าล่าง วี ไอ พี ตรงๆนะครับ ลุ้นกันเกือบนอยสุดท้ายเลยนะครับ ส่วนสิบเอ็ดกับหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับไปออก ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ออกก่อนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับยังดีนะครับเข้าหนึ่งนอยนะครับวันที่ยี่สิบสองนะครับ เรามาดูวันที่ยี่สิบสามนะครับผมซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเป็นนอยละสองสูตรนะครับสูตรสองตัวตรงนะครับ นอยละสองสูตร สูตรสองตัวตรงไปกับ บนล่างนะครับ เดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับ มาดูที่นอยพิเศษนะครับ ช่วงนี้สูตรหวยฮานอยกำลังปังนะครับผมเข้าทุกวันนะครับวันละนอยวันละสองนอยสามนอยก็เข้านะครับ วันที่สิบเก้ามั้งครับเข้าสามนอย วันที่สิบเก้าหรือวันที่ยี่สิบนี่นะครับเข้าสามนอยเมื่อวาน วันที่ยี่สิบเอ็ดเข้า สองนอย วันที่ยี่สิบสามลุ้นกันต่อนะครับ นอยพิเศษก็จะมีนะครับ เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หกหนึ่ง เด่นศูนย์วิ่งหนึ่ง นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับ สามเก้า เก้าสาม หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง เด่นเก้าวิ่งหนึ่ง นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ก็จะมี แปดเจ็ด เจ็ดแปด ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง เด่นแปดวิ่งศูนย์ ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ อย่าลืมนะครับ เอาไปใช้กับหลักอ่าฮานอยเฉพาะกิจได้เลยนะครับผม ส่วนวันที่ยี่สิบสามก็จะประมาณนี้นะครับผมย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ